เคยไหมอยากเริ่มลงทุนหุ้น แต่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มยังไง คนรอบตัวบอกให้ซื้อ X Y Z แต่ใจลึกๆยังกลัวจะเสีย หลายคนยังเข้าใจผิดว่าหุ้นคือการเก็งกำไร แต่จริงๆ แล้วการซื้อหุ้นคือการเป็นเจ้าของกิจการ คุณไม่ได้ซื้อหวย ไม่ได้เล่นเสี่ยงโชค แต่คุณซื้อความสามารถของบริษัทในการทำกำไรในอนาคต แต่มือใหม่หลายคนพลาดเพราะรีบซื้อก่อนเรียนรู้ ก่อนจะลงทุนเริ่มแบบนี้ก่อน 1. ศึกษาหุ้นที่เข้าใจการดำเนินธุรกิจ เช่น หุ้นที่คุณใช้สินค้าหรือว่าบริการเป็นประจำ 2. อย่าลงเงินก้อนแรกที่กลัวจะเสีย เพราะความกลัวจะทำให้คุณตัดสินใจพลาด 3. จำไว้ลงทุนไม่ใช่การเดา แต่มันคือการทำความเข้าใจ อย่ากลัวแต่ก็อย่ารีบ ลองเปิดพอร์ตกับโบรกเกอร์ จะผ่านแอปก็ได้ ไม่ต้องไปสาขา ลองซื้อหุ้นที่เข้าใจดีแค่1ตัวด้วยเงินหลักร้อยก็พอ หรือถ้ายังไม่มั่นใจใช้แอปจำลองเทรดก่อนก็ได้ เพราะการลงทุนไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนโต แต่มันเริ่มจากความเข้าใจก่อนจะลอง